せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่ห้าสิบ เฟิงเย่ดึงผ้าห่มออก โผล่ให้เห็นเพียงดวงตาวาววับกรอกไปมา หัวเราะแหะๆ ก่อนยื่นมือไปหยิบเสื้อผ้าบนพื้นขึ้นมาจะสวมอีก มันสกปรกหรือไม่ นายท่านผู้รักความสะอาดเริ่มหงุดหงิด โยนลงพื้นแล้วยังจะเก็บขึ้นมาสวมอีก เฟิงเย่เบะปากอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรม บ่าวไม่ได้นำเสื้อผ้ามาเผื่อด้วยนี่นา อินเกอจื่อมองนางอย่างรังเกียจ สวมเสื้อตัวนอกแล้วลุกไปเปิดตู้ โยนเสื้อคลุมตัวหนึ่งให้นาง สวมไปก่อน อีกเดี๋ยวค่อยให้หลิงซูนำมาให้เจ้าเปลี่ยน เฟิงเย่รับมาดูแล้วถอนใจ จากนั้นก็เปลี่ยนอย่างว่าง่ายทว่าขนาดตัวของนางกับอินเกอจื่อแตกต่างกันเกินไป แขนเสื้อจึงยาวกว่าแขนนางไปมาก ชายเสื้อก็ยาวลากพื้น จนใจได้แต่พับแขนเสื้อขึ้น แล้วรวบชายเสื้อขึ้นมาพาดแขนไว้ เผยให้เห็นเรียวขางาม อินเกอจื่อหรี่ตา ตอนนี้ยังเช้าอยู่มาก วันนี้ไม่มีธุระอะไรต้องทำ เขาคิดว่าวันนี้อยู่แต่ในห้องทั้งวันไม่ออกไปไหนก็ได้ จวนสกุลเลิง เลิงเหยียนได้รับจดหมายฉบับหนึ่งตั้งแต่เช้าตรู่ เดิมเปิดอ่านโดยไม่คิดอะไรมาก แต่ใจความในจดหมายกลับทำให้เขาหน้าซีดเผือด โจเจินสันหายตัวไป คนในราชสำนักไม่น้อย บอกว่าเขาหนีเพราะกลัวอาญา แต่เนื่องจากไม่มีใครมีหลักฐาน จึงยังเก็บตำแหน่งนายกองหน่วยองครักษ์พิทักษ์นักคราไว้ให้เขา เหลิงเหยียนจึงยังกอดความหวังว่าไต้เท้าโจวจะกลับมาจัดการเรื่องวุ่นวายทั้งหมด และช่วยตนหาทางออก ใครจะรู้ว่าหลี่ซินกลับบอกว่าไต้เท้าโจวชิงหนีไปเพราะกลัวอาญาแล้ว หลักฐานความผิดล้วนอยู่ในมืออินเกอจือ ตัวเขาเองก็ถูกคุมขังตัวด้วย หวังว่าไต้เท้าโจวจะมาช่วย หาไม่แล้วทุกเรื่องที่เขารู้จะกลายเป็นหลักฐานให้อินเกอจือนำไปยื่นต่อศาล เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ไปได้ เขาพอจะรู้ว่าหลี่ซินเป็นคนของไต้เท้าโจว เป็นไปได้หรือไม่ที่ไต้เท้าโจวจะบอกความลับทั้งหมดให้อีกฝ่ายรู้ ไม่กระมัง คนผู้นั้นนับเป็นตัวอะไรกัน ความคิดมากมายวนเวียนอยู่ในหัว เหลิงเหยียนพยายามตั้งสติ รีบลุกไปหาใครสักคน ตวนเสียนนั่งเฝ้าหลี่ซินอยู่ข้างเตียงทั้งคืน ประเดี๋ยวร้องไห้ ประเดี๋ยวยิ้ม ทำเอาหลี่ซินขวัญผวาจนนอนไม่หลับ เขาสติแตกไปแล้ว ดวงตาเลื่อนลอยไร้แวว เขาพูดว่า ข้าผิดไปแล้ว ข้าสำนึกผิดแล้ว ข้าไม่ควรทำร้ายเจ้าจนตาย แต่เจ้าก็ตายไปแล้ว เหตุใดจึงไม่ปล่อยข้าไป ตวนเสียนยิ้ม หากการสำนึกผิดมีประโยชน์ แล้วจะมีกฎหมายไว้เพื่ออะไร กฎหมาย หลี่ซินพึมพำก่อนหลุดหัวเราะ กฎหมายเอาไว้ใช้กับชาวบ้าน เอามาใช้กับข้าได้อย่างไร เจ้าตายโดยไม่มีหลักฐาน นอกเสียจากว่าเจ้าจะลงมือฆ่าข้าเอง หาไม่แล้วใครก็เอาผิดข้าไม่ได้ ตวนเสียนมองท้องฟ้าข้างนอก จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนยิ้มให้เขา ข้าก็อยากฆ่าเจ้าด้วยมือตนเอง แต่มีคนบอกข้าว่าอย่าได้ด้อยค่าชีวิตตนเอง แทนที่จะฆ่าเจ้าแล้วต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าแลก มิสู้รอดูเจ้าตายเองดีกว่า ดวงตาของหลี่ซินวูบไหว เขาเอ่ยอย่างดีใจ เจ้าจะไม่ฆ่าข้าหรือ สกระปรกมือ ตวนเสียนยิ้มแปลกๆให้เขา ข้ารอเก็บศพเจ้าดีกว่า นางไม่ฆ่าเขาแล้วเขาจะตายได้อย่างไร หลี่ซินหัวเราะจนใบหน้าบิดเบี้ยว มองนางอย่างระมัดระวัง เห็นนางค่อยๆเดินออกไปก็ลิงโลดใจ เหมือนรอดชีวิตจากเคราะห์ร้าย ทว่าดีใจได้ไม่ถึงหนึ่งก้านธูป ตอนที่เขาตะโกนเรียกสตรีในเรือนให้เข้ามาช่วยเขานั้น ชายชุดดำคนหนึ่งก็กระโดดลงมาจากคาน แล้วแบกเขาห่อออกไปข้างนอก แขนขายังไม่หายดี ก็ถูกกระทบกระเทือนอย่างแรง จนเขาแผ่เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด แต่คนผู้นั้นไม่สนใจ พาเขามายังตรอกเล็กๆหลังจวน แล้วโยนเขาทิ้งไว้ตรงนั้น หลี่ซินเจ็บจนร้องครวญคราง ลืมตามองคนตรงหน้า แล้วก็ต้องดีใจอีกครั้ง ไต่เท้า เหลิงเหยียนมองเขาด้วยแววตาเวทนา เจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ โชคดีที่ได้ไต่เท้าช่วยเหลือ โชคดีจริงๆ หลี่ซินเอ่ยเสียงสั่นเครือ ข้าน้อยเกือบถูกพวกนั้นทำร้ายจนตายแล้ว เกือบตายแล้ว ไม่ต้องกลัว เหลิงเหยียนเอ่ยอย่างมีไมตรี เจ้าบอกข้ามาว่าเจ้ารู้อะไรบ้าง หลี่ซินชะงักเล็กน้อย มองเขาด้วยสายตางุนงง อะไรนะ เจ้าบอกมิใช่หรือว่ารู้เรื่องบางอย่าง หากตกไปอยู่ในมืออินเกอจือ จะกลายเป็นหลักฐานในชั้นศาล เหลิงเหยียนมุ่นคิ้ว ข้า ในหัวเขาราวกับถูกกรอกด้วยแป้งเปียก รู้สึกมึนงงไปหมด หลี่ซินพูดว่าข้าอยู่นั่น ก็ยังไม่ได้พูดอะไรที่เป็นประโยชน์ออกมา เหลิงเหยียนหมดความอดทนจึงถาม เจ้าได้พูดอะไรกับอินเกอจือหรือไม่ ไม่ ไม่มี หลี่ซินกำลังจะส่ายหน้า ทว่าทันทีที่หันคอก็รู้สึกเย็นวาบ ไม่มีก็ดี เหลิงเหยียนถอนใจโล่งอก แล้วหัวเราะออกมา โบกมือให้คนด้านข้างเก็บกระบี่ เช่นนั้นเจ้าก็ตายซะ อย่าอยู่ให้เป็นภัยต่อผู้อื่นเลย ดวงตาของหลี่ซินพลันเบิกกว้าง มองคนตรงหน้าอย่างตื่นตระหนก พวกเขาหันหลังเดินจากไปอย่างเย็นชา ไม่แม้จะหันกลับมามอง ทำไมกัน เขาไม่เข้าใจ เหตุใดต้องฆ่าเขาด้วย หลี่ซินไม่กล้าหายใจ ชั่วขณะนั้นเขายังไม่ขาดใจตาย สายตาจับจ้องไปเบื้องหน้า รองเท้าผ้าปักลายราคาถูกย่ำมาตามพื้นหินในตรอก หลี่ซินเหลือบตาขึ้นมอง เห็นเสี่ยวฉินส่งยิ้มให้เขา ลงนรกไปซะ ตกนรกหมกไหม้ขุมที่สิบแปด ไม่ให้น้อยกว่านี้สักขุมเดียว ราวกับเป็นคำสาปแช่ง เขาพลันรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัว ดิ้นทุรนทุรายล้มลงกับพื้น ร่างกายบิดเกร็งอยู่ครู่หนึ่งก็สิ้นลม โลหิตไหลนองเต็มพื้น อาบย้อมดวงตาของต้วนเสียนจนแดงฉาน นางยืนอยู่ในตรอก มองร่างไร้วิญญาณอันโสโครกนั่น พลันรู้สึกปลอดโปร่ง นางแหงนหน้ามองท้องฟ้าสดใสแล้วยิ้มออกมา คุกเข่าหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ก้มคำนับหลายครั้ง ฉินเอ๋อ นี่แค้นของเจ้าได้รับการชำระแล้ว ขอให้เจ้าไปสู่สุคติ ชาติหน้าอย่าได้เกิดมามีพี่สาวที่ไม่เอาไหนอย่างข้าอีกเลย หลังฝนตกหนักติดต่อกันระยะหนึ่ง เมืองปู้อินก็ได้ต้อนรับอากาศสดใส เยี่ยอี้ชิงนั่งอยู่บนแท่นตัดสินในลานประหาร มองศีรษะของเจ้าหลินร่วงลงพื้น มุมปากกระตุกยิ้มอย่างพึงพอใจ รัชทายาท หน่วยองครักษ์พิทักษ์นักครา รับหน้าที่สำคัญดูแลความสงบเรียบร้อยของชาวบ้านในเมืองหลวง ยามนี้ตำแหน่งว่างเว้น ไม่มีใครคอยกำกับดูแล ขอรัชทายาทโปรดทรงแต่งตั้งผู้บัญชาการ และในกองคนใหม่โดยเร็วด้วยพะยะค่ะ ขุนนางอาวุโสคนหนึ่งเอ่ยอย่างจริงใจ สิ่งที่ขุนนางต้องโทษเจ้าลิ้นกระทำไว้ สร้างความไม่พอใจให้ชาวประชาเป็นอย่างมาก ผู้ที่จะแต่งตั้งขึ้นมาใหม่ต้องเป็นคนที่ซื้อใจคนได้จึงจะดี เย่อี้ชิงยิ้ม มองเขาแล้วถามว่า ใต้เท้าเห็นว่าควรแต่งตั้งขุนนางเก่า หรือให้โอกาสคนหนุ่มดีเล่า เออ กระหม่อมเห็นว่าใช้คนต้องดูที่ความสามารถและคุณธรรม อายุมิใช่เรื่องสำคัญ ใต้เท้ากล่าวเช่นนี้ เปิ่นกงก็รู้แล้วว่าควรทำเช่นไร เย่อี้ชิงพยักหน้า ให้ผู้บัญชาการขั้นสามขึ้นไปในราชสำนักทุกคน แนะนำผู้ที่เหมาะสมมาหนึ่งคน แล้วกำหนดวันประลองยุทธที่ลานฝึก เพื่อเลือกผู้ที่มีฝีมือสูงสุดสองคน วิธีนี้ถูกนำมาใช้บ่อย เพราะยุติธรรมและง่ายต่อการอธิบายให้แต่ละตระกูล ขุนนางอาวุโสผู้นั้นไม่มีความเห็นอื่น จึงประสานมือรับคำสั่ง แล้วนำไปประกาศต่อ ดังนั้นวันนี้ตอนที่เฟิงเย่กำลังพยายามป้อนขนมให้อินเกอจืออย่างลำบาก กวนจือก็เข้ามารายงาน นายท่าน นายน้อยสกุลอานและสกุลสีมาขอรับ อินเกอจือมุ่นคิ้ว ผลักมือเฟิงเย่ออก เชิญเข้ามา ขอรับ เฟิงเย่กำลังนั่งอยู่บนตักเขา หลอกล่อป้อนขนมเขาเหมือนเด็กๆ แม้เขาจะทำท่ารังเกียจ แต่ก็ยอมกินขนมอบสิ่งเหรินที่นางป้อนอย่างรวดเร็ว พอได้ยินเช่นนี้ นางก็รีบลุกขึ้นไปยืนอยู่ด้านข้างอย่างรู้กฎระเบียบ สีหน้าท่าทีประจบเอาใจเมื่อครู่หายไปหมดสิ้น สงบเสงี่ยมเรียบร้อย ราวกับคุณหนูตระกูลขุนนางที่เพิ่งได้รับการอบรม อินเกอจือเหลือบมองนางแล้วส่ายหน้า จากนั้นจึงมองไปทางประตู ศิษย์คารวะอาจารย์ นายน้อยทั้งสองเข้ามาก็ทำความเคารพพร้อมกัน ระยะนี้ข้างานยุ่งมาก ไม่มีเวลาดูแลพวกเจ้า อินเกอจือถาม ย่อหย่อนการฝึกหรือไม่ ไม่ขอรับ สีไหวจูตอบอย่างรวดเร็ว ยิ้มตาหยีบอกว่า ไม่เพียงไม่ย่อหย่อน แต่ยังขยันฝึกซ้อมมากขึ้นด้วย เมื่อวานศิษย์ฝึกกับซื่อชง ชนะเขาตั้งหลายครั้งแน่ขอรับ อินเกอจือเลิกคิ้ว มองอานซื่อชงที่สีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไร ว่าอย่างไร กลับเป็นซื่อชงย่อหย่อนการฝึกหรือ มิกล้าขอรับ อานซื่อชงถอนหายใจอย่างหัวเสีย ระยะนี้บิดามักพาศิษย์ไปเยือนจวนต่างๆ เพื่อผูกสัมพันธ์กับผู้คน พอยุ่งเวลาฝึกจึงน้อยลงขอรับ อินเกอจือย่อมรู้อยู่แล้ว อย่างไรเสียนี่ก็เป็นคำแนะนำที่เขาให้ไว้กับอานกัวโหเอง คิดไม่ถึงว่าอานกัวโหจะลงมือรวดเร็วเช่นนี้ ทรมานศิษย์ของเขาจนไม่มีเวลาฝึก อีกไม่นานจะมีการคัดเลือกตำแหน่งผู้บัญชาการกับนายกองหน่วยองครักษ์พิทักษ์นักครา อินเกอจือเอ่ย ในเมื่อพวกเจ้ามาแล้วก็พักอยู่ที่นี่เพื่อเตรียมตัวเสีย ทั้งสองอึ้งงัน สีไหวจู่เอ่ยด้วยความประหลาดใจ พวกศิษย์ก็มาพบอาจารย์ด้วยเรื่องนี้ แต่เหตุใดอาจารย์จึงรู้ข่าวเร็วนัก ยังนึกว่าอาจารย์อยู่ตามลำพังในจวนจะไม่รู้ข่าวสาร จึงตั้งใจจะมาแจ้งข่าว และขอให้อาจารย์ช่วยชี้แนะสักหน่อย คิดไม่ถึงว่า ข้ารู้ได้อย่างไรพวกเจ้าไม่ต้องสนใจ อินเกอจือลุกขึ้นแล้วจัดชุด เงยหน้าขึ้นเอ่ยกับพวกเขา สิ่งที่พวกเจ้าต้องสนใจก็คือทำอย่างไรจึงจะคว้าสองตำแหน่งนั้นมาให้ได้ อะไรนะ นายน้อยทั้งสองทึ่มทื่อไปทันที หันไปมองหน้ากัน ต่างเห็นแววงงงันจากดวงตาของอีกฝ่าย อาจารย์ อานซื่อชงมุ่นคิ้ว ศิษย์กับไหวจู่ประสบการณ์น้อย อายุก็น้อย เดิมคิดเพียงจะไปร่วมสนุก แค่ไปประลองฝีมือกับผู้อื่นดูเท่านั้น ตำแหน่งผู้บัญชาการกับนายกองนั้น ประสบการณ์น้อยก็ต้องเพิ่มประสบการณ์ อินเกอจือไม่ใส่ใจท่าทีที่แสดงออกอย่างระมัดระวังของศิษย์ทั้งสองเอ่ยว่า การประลองครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่ดี พวกเจ้าต้องเข้าร่วมด้วย และต้องชนะเท่านั้น หากศิษย์ของข้าแพ้ให้ผู้อื่น ข้าคงขายหน้าน่าดู พูดจบก็หันกายเดินออกจากห้องไป เฟิงเย่มองตาปริบๆ แล้วยกชายกระโปรงเดินตามเขาไป ตอนที่เดินผ่านเด็กหนุ่มทั้งสองก็ขยิบตาบอกว่า อาจารย์ของพวกท่านอายุสิบหกก็เอาชนะแม่ทัพเลื่องชื่อของแคว้นเว่ยและขึ้นชื่อเป็นผู้บัญชาการเทียบเท่าตำแหน่งซานซื่อไม่ว่าด้วยวัยหรือประสบการณ์ล้วนมิใช่จุดอ่อนกลับเป็นข้อได้เปรียบมากกว่าเพราะอายุยังน้อยจึงรับมือกับความล้มเหลวได้กล้าได้กล้าเสียและเพราะขาดประสบการณ์จึงต้องพยายามให้มากขึ้นเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ให้ตนเองอานซื่อชงเข้าใจในบัดดลหันไปมองสีไหวจู่ที่อยู่ข้างๆอีกฝ่ายยังมีท่าทีลังเลอยู่บ้างแต่ก็ยังเดินตามผู้เป็นอาจารย์ออกไป ที่ลานกว้างหน้าเรือนเฟิงเย่ชะเง้อคอยาวดูอยู่ข้างๆเห็นอินเกอจือถอดเสื้อคลุมตัวนอกออกเหลือเพียงชุดสีดำทะมัดทะแมงหักกิ่งไม้ที่นางลำบากลำบนตัดแต่งอย่างดีมาเป็นอาวุธเริ่มจากสอนอานซื่อชงว่าจะออกกระบวนท่าให้สอดคล้องต่อเนื่องเช่นไร จากนั้นปรับแก้จุดที่ยังใช้กำลังไม่เหมาะสมของสีไหวจู ท่าทางของเขาดูราวกับเป็นปรมาจารย์แห่งยุคจริงๆ เดิมนางคิดว่าคนที่มีฝีมือแก่กล้าล้วนต้องมีอุปนิสัยผิดแผกจากผู้คน เป็นวีรบุรุษได้ แต่เป็นอาจารย์สอนคนไม่ได้ แต่อินเกอจือกลับมิใช่เช่นนั้น เขาสอนวิชาโดยไม่ปิดบังอำพราง ทั้งยังมีความอดทนสูง ไม่เคยนิ่วหน้าคิ้วขมวด ยังอ่อนโยนกว่าที่ปฏิบัติต่อนางมากนัก เหตุใดจึงมีคนเช่นนี้ด้วยนะ เฟิงเย่ไม่เข้าใจ ฉวยโอกาสตอนที่เขามานั่งพักถามว่า องค์ชาย ท่านไม่กลัวว่าจะสอนวิชาให้ศิษย์จนหมดไส้หมดพุงหรือ อินเกอจือเหลือบมองนาง ข้าถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งหมดให้พวกเขา ก็หวังว่าอย่างน้อยพวกเขาจะประสบความสำเร็จเช่นข้าได้สักแปดส่วน เฟิงเย่กระพริบตาปริบๆ เดิมยังไม่เข้าใจความหมายในคำพูดนี้ แต่พอเข้าใจแล้ว มุมปากนางก็กระตุก คนผู้นี้ไร้ยางอายเกินไปหรือไม่ ความหมายของเขาก็คือ ต่อให้สอนหมดทุกอย่างแล้ว สองคนนั้นก็ได้แค่เจ็ดแปดส่วนของเขา ถือว่ามีพรสวรรค์ ก็นึกว่าตนเองยอดเยี่ยมมากใช่หรือไม่ ในฐานะคนที่ต้องใช้มานะตนเองฝึกฝนอย่างหนักเช่นเฟิงเย่ นางจึงเอ่ยอย่างขุ่นเคือง ความหมั่นเพียรพยายามสามารถชดเชยข้อด้อยที่ขาดไปได้ ท่านรู้ได้อย่างไรว่าผู้อื่นจะไม่สามารถไล่ตามขึ้นมาอีกสองสามส่วนได้ หากเขามานะบากบั่นมากขึ้น อินเกอจือเหยียดมุมปากคล้ายยิ้มเหยาะโน้มตัวมาใกล้นางพลางเอ่ยเสียงเบา ความหมั่นเพียรพยายามสามารถชดเชยบางสิ่งได้ ก็เหมือนกับการปีนเขา คนที่ปีนช้าสามารถไล่ตามคนที่ปีนเป็นได้ แต่ว่าเมื่อถึงหน้าผาที่ลาดชันอันตราย คนที่ปีนไม่เป็น ต่อให้พยายามเพียงใดก็ไร้ประโยชน์ ทำได้เพียงมองคนที่ปีนเป็นปีนขึ้นไปถึงยอด แล้วทอดถอนใจกับตัวเอง น้ำเสียงของเขาสงบราบเรียบ แต่สีหน้านั้นวอนมือวอนเท้ายิ่งนัก เฟิงเย่เดือดจนกัดฟันกรอด สุดท้ายทนไม่ไหว ผุดลุกขึ้นจากมานั่งหินเหยียบเท้าเขาอย่างแรง อินเกอจือรีตา หันไปมองนางด้วยสายตาเย็นชา เฟิงเย่หัวเราะกลบเกลื่อน เก็บกีบเท้าของตนเองกลับมา จากนั้นเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจัง บ่าวไม่ทันมอง เลยเผลอเหยียบถูกท่าน เจ็บหรือไม่ มื้อเย็นกินน้อยๆหน่อย อินเกอจือบอกเสียงเรียบ ตัวหนักขึ้นมาก สีไหวจู่ฝึกไปฝึกมา หางตาก็เหลือบมาทางอินเกอจือ เขาเดินเข้าไปหาอานซื่อชงกระซิบว่า นี่นี่ดูทางนั้นเร็ว อานซื่อชงกำลังตั้งใจฝึกซ้อม พอถูกรบกวนก็นิ้วหน้าช้อนตาขึ้นมองตามไป เห็นอาจารย์ของตนนั่งอยู่บนม้านั่งยาวข้างระเบียงทางเดิน ข้างๆมีแม่นางเฟิงเย่ในชุดสีแดงกระโดดหยงหยง ไม่รู้ว่าโมโหอะไร สองคนนี้ คนหนึ่งนิ่งสงบดุจขุนเขา อีกคนมีชีวิตชีวาดุจสายน้ำ เมื่ออยู่ด้วยกัน เหตุใดกลับดูเหมาะสมกันได้นะ เจ้ารู้สึกหรือไม่ว่าอาจารย์ชอบแม่นางเฟิงเย่ไม่น้อย สีไหวจู่ยักคิ้วหลิ่วตา เรากำลังจะมีอาจารย์หญิงในอีกไม่ช้าใช่หรือไม่ อานซื่อชงเก็บสายตากลับมาแล้วส่ายหน้า ไม่หรอก เพราะเหตุใด เพราะฐานะไม่เหมาะสม นึกถึงฐานะของอาจารย์ตนและฐานะของแม่นางเฟิงเย่ สีไหวจู่ก็ทอดถอนใจ รำพันบทกวีออกมาเป็นครั้งแรก เสียดายนัก มิได้พบพานยามที่เจ้ายังไม่ออกเรือน อานซื่อชงมุมปากกระตุก ตวัดกระบี่ใส่อีกฝ่ายกัดฟันเอ่ย ไม่รู้ความหมายก็อย่าท่องมั่วซั่ว ขายหน้าสกุลสีของเจ้าเปล่าๆ สีไหวจู่วางดาบรับการโจมตี เบ้ปากเอ่ยว่า แค่รู้สึกว่าเหมาะสม ก็เลยใช้บรรยายออกไปเท่านั้น จะสนอะไรมากมาย อานซื่อชงไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดี ได้แต่กวัดแกว่งกระบี่จู่โจมเขาเสียเลย ดังนั้นตอนที่องค์ชายอินผู้เป็นแม่แบบที่ดี เย้าหยอกกับแม่นางเสร็จแล้วหันกลับไป ก็เห็นศิษย์ทั้งสองกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด ว่าเหตุใดถึงได้ดุเดือดกันเช่นนี้ เฟิงเย่ดูด้วยความตื่นเต้น ท่านว่าใครจะชนะ พนันกันหรือไม่ อินเกอจือเอ่ย คนแพ้พรุ่งนี้ต้องไปจ่ายตลาดคนเดียว ได้เลยได้เลย เฟิงเย่ผู้ไม่คิดอะไรมากพยักหน้าตกลง เช่นนั้นบ่าวเดิมพันข้างในน้อยสี ได้ อินเกอจือผงกศีรษะนิ่งๆ หันไปมองศิษย์ของตนแล้วเอ่ยเสียงเนิบ ซื่อชง โจมตีช่วงล่างของเขา อานซื่อชงตอบสนองทันที หมุนกายเตะตัดขาอีกฝ่าย สีไหวจู่หลบได้อย่างหวุดหวิด แต่ก็เสียการทรงตัว เพลงกระบี่กระบวนท่าที่สาม อานซื่อชงตวัดกระบี่จู่โจมซ้ายขวาทันที บีบให้สีไหวจู่ต้องถอยร่นหลายก้าว ยกดาบสกัดด้านหน้า ถ้าเหยี่ยวพลิกตัวไปอยู่ด้านหลังเขา เพลงกระบี่กระบวนท่าที่เก้าจู่โจมจุดมิ่งเหมินของเขา เฟิงเย่ถึงกับพูดไม่ออก มิใช่เพราะอึ้งที่เห็นสองคนนี้ออกกระบวนท่า แต่อึ้งกับความไร้ยางอายของคนตรงหน้า องค์ชาย อินเกอจื่อหันไปมองนาง ท่าทางราวกับตนทำสิ่งที่ถูกต้องสมควรแล้ว อาจารย์ชี้แนะศิษย์มีอะไรผิดหรือ ก็ใช่ ไม่มีอะไรผิด เฟิงเย่สูดหายใจลึก แงนหน้ามองท้องฟ้าอย่างหมดอาลัย เอ่ยเสียงเหนื่อย เอาที่ท่านสบายใจเถิด อานซื่อชงที่ได้รับการชี้แนะเป็นฝ่ายชนะไป ดวงตาของเขาเป็นประกาย สีไหวจู่หายใจหอบ พลางเอ่ยอย่างน้อยอกน้อยใจ อาจารย์ลำเอียง นางลำเอียงเจ้า ข้าก็ต้องลำเอียงซื่อชงสิ อินเกอจื่อเอ่ยด้วยท่าทีขึงขัง เช่นนี้ถึงจะยุติธรรม สีไหวจู่ถึงกับไร้คำพูด เฟิงเย่หัวเราะอย่างไร้เดียงสา ยืนปิดผ้าเช็ดหน้าอย่างสงบเสงี่ยมว่าง่ายเป็นแจกันประดับ ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่พูดอะไรส่งเดชอีก หลังจากฝึกเสร็จ ทั้งสองก็บอกให้ผู้ติดตามของตนกลับไปนำเสื้อผ้ามาให้ผลัดเปลี่ยน เฟิงเย่เตรียมอาหารเย็นเรียบร้อยก็ยิ้มตาหยี เรียกพวกเขามากินข้าวกัน เมื่อเห็นความครึกครื้นมีชีวิตชีวาในเรือน เห็นห้องอบอุ่นสว่างไสว และอาหารน่าอร่อยเต็มโต๊ะ สีไหวจู่ก็อดรำพันออกมาไม่ได้ บ้านพี่มีสตรีอยู่ก็ดีเช่นนี้ อินเกอจื่อถามด้วยสีหน้าเรียบเฉย ดีที่ใด ก่อนหน้านี้ศิษย์รู้สึกว่าอาจารย์อยู่คนเดียวดูเหงาหงอย สีไหวจู่พูดไม่คิด แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนมีอาจารย์หญิงเพิ่มมาคนหนึ่ง อาจารย์ดูอ่อนโยนขึ้นกว่าเดิมมาก เฟิงเย่ที่กำลังยกอาหารพลันแข็งค้าง อินเกอจื่อขมวดคิ้วมุ่น เค้นเสียงลอดไรฟัน อาจารย์หญิง อานซื่อชงรีบกระทืบเท้าเขา สีไหวจู่ร้องโอย ก่อนเอ่ยอย่างคนไม่ได้รับความเป็นธรรม ข้าพูดความจริงนี่ แม่นางเฟิงเย่ให้ความรู้สึกเหมือนอาจารย์หญิงจริงๆ ถึงต่อไปพวกท่านจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่หากเห็นนางข้าก็ต้องนึกถึงอาจารย์แน่ บรรยากาศภายในห้องพลันหยุดชะงัก
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ